เรื่องสยองที่เบญจมมหาราช ประสบการณ์สยองครั้งแรกที่เบญจมมหาราชเรื่องนี้ก็แค่อยากเล่าให้ฟัง แต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ เรื่องมีอยู่ว่าวันศุกร์ของทุกวันอาทิตย์ที่โรงเรียนของฉันจะหยุด เพราะม.ปลายจะมีการเรียนรอดอกลุ่มม.หนึ่งอย่างฉันเลยถือโอกาสจัดบอร์ดให้เสร็จซะเลย มันเป็นบอร์ดวันแม่ซึ่งมันก็ผ่านมาหลายวันแล้ว ห้องฉันก็ยังจัดไม่เสร็จสักที เป็นกรรมที่เราต้องมาสะสางให้มันเสร็จเป็นชิ้นเป็นอัน ฉันอยู่ห้องสองสามสาม เป็นห้องโฮมรูมของฉันที่ต้องรับผิดชอบ มันอยู่หัวมุมบันได ห้องของฉันคือห้องสิบสอง ติดบันได ส่วนห้องเก้าก็อยู่อีกฝั่งของบันได มีบันไดกั้นระหว่างห้องสิบสองและห้องเก้าพวกฉันส่งเสียงดังตามประสาเด็กม.หนึ่ง ซึ่งทั้งสองตึกนั้นไม่มีใครอยู่เลยสักคน แต่พวกฉันก็ไม่กลัวกันหรอก เพราะว่ามีกันตั้งสิบสามคน จะไปกลัวอะไร และแล้วเมื่อใกล้เสร็จ นิรุตหรือนิตุตที่พวกเราเรียกกัน ท่าทางมันส่อแววน่ะ เราก็เลยเรียกวันว่านิตุต มันวิ่งมาบอกว่า ประตูห้องไหนไม่รู้ เปิดออกเอง โอ๊ย ก็มันเป็นลมพัดนี่นาฉันจึงตอบมันไป แล้วมันก็บอกอีกว่า เฮ้ย ประตูห้องสองสองสาม เปิดเองนี่หว่า มีคนพูดกันด้วย เขาได้ยิน ส่วนฉันก็ไม่เชื่ออีก แต่อยากรู้ เลยเดินลงไปในขณะที่เพื่อนที่เหลือ มันกำลังเก็บกวาดอุปกรณ์กันอยู่ ฉัน ม่อน อ๋อและนุ้ย เดินไปพิสูจน์กันเล่นๆ เพราะว่ามันก็อยู่ติดบันไดเหมือนกัน และมันอยู่ใต้ห้องของพวกเราด้วยเราก็ค่อยๆเดินไปใกล้ๆประตู อ้าว ก็มีคนอยู่นี่ เรากำลังคิด เพราะว่าได้ยินเสียงของผู้ชายพูดกัน อ้าว แล้วนั่น อ๋อเดินเข้าไปทำไมนั่น พวกพี่ผู้ชายอยู่ในนั้นนี่ เราที่เดินตามหลังอ๋อมา ก็เลยชะโงกหัวเข้าไปดู คิดในใจจะต้องมีผู้ชายอยู่ในนั้นแน่นอนเลย อ๋อร้อง แล้วก็วิ่งออกมาคนแรก แล้วเราก็เห็นในห้องนั้นไม่มีคนอยู่เลย อย่างที่บอกว่าทั้งตึกนั้นไม่มีคนอยู่สักคนเดียว ยกเว้นพวกเรา และแน่นอนว่ากลุ่มของพวกเราที่ไปที่นั่น มีผู้หญิงสิบสองคน และนิตุตอีกหนึ่งคน เสียงมันไม่ใช่แบบนี้แน่นอน เราวิ่งตามทั้งสองคนไป เพื่อนได้ยินเสียงกรี๊ดของอ๋อ ก็วิ่งมาที่ราวบันไดชั้นบน ฉันก็เล่าให้ฟัง แล้วแล้วเพื่อนคนหนึ่งก็เล่าว่าตอนที่พวกเราไปดูบอร์ดห้องอื่น ตามทางยาวนั่น มันก็ได้ยินเสียงว่ามีคนเดินตามหลัง สวยแล้วสิ แล้วก็รีบเก็บของทั้งหมด และเดินลงมา เราก็คิดอีกว่าเสียงมันน่าจะมาจากห้องอื่นนี่นา เราก็เดินลงไปดูอีก ขณะที่ทุกคนกำลังลงไป ห้องถัดไปก็ไม่มีคน พอถัดไปอีกก็เป็นห้องที่มีบ้าน ประมาณห้องพักครู แต่ต้องถอดรองเท้าเวลาเข้าไป และก็ไม่มีรองเท้าสักคู่ เราก็เลยเดินลงมา เพื่อจะกลับบ้าน ฮีฮี เสียงใครไม่รู้ เดินตามหลังมา พอหันไป เฮ้ย มันเหมือนเงาผู้หญิง ผมยาว เดินไป ไม่รู้สิ หรือมันเหมือนจะลอยไปลอยมามากกว่า แต่มันอาจจะไม่น่าแปลกเท่าไหร่ อาจจะมีคนอยู่ แต่ไม่ใช่แน่นอน เพราะว่านักเรียนทุกคนที่อยู่โรงเรียนนี้ ต้องตัดผมเท่าติ่งหู เอาแล้วสิ ฝีเท้าพาพวกเราลงมาถึงพื้น อย่างรวดเร็ว ฮะ อ๋อลืมของเหรอ ตายแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ ของที่ไม่ได้เอาลงมาคือโทรศัพท์มือถือซะด้วย แล้วพวกเราก็เดินขึ้นไปอีกรอบอย่างหวาดผวา นั่น อ๋อก็เดินเข้าไปเอา ประตูห้องเก้าเปิดออกมา สายตาคมกริบจนเหมือนเป็นดวงตาเป็นสีแดง กำลังจับจ้องพวกเรา และทันทีที่ฉันพยายามจะร้อง สิ่งนั้นก็หายไป ไม่พอ พวกเราอยากรู้ นี่ห้องเก้า อยู่ติดกับห้องที่พวกเราอยู่ ติดกับห้องที่พวกเราอยู่ เราต้องรู้ให้ได้วันนี้ว่าใครแกล้ง แล้วพวกเราเห็นดวงตานั่นแล้ว เราให้สองคนอยู่ข้างนอก เผื่อว่าจะมีคนเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งออกมา เพื่อหนีพวกเรา แล้วอีกสองคนชะโงกหน้าเข้าไป เท่านั้นแหละ เสียงกรี๊ดก็ดังขึ้น ไม่มีใครเลยสักคน เพราะตึกนี้ไม่มีคนอยู่เลย พวกเราสี่คนวิ่งอย่างรวดเร็ว ลงมาถึงพื้น ไอ้ที่เหลือนั่นก็หายไปกันหมดแล้ว ทำยังไงดี พวกเราจึงรีบเดินไปถึงหน้าโรงเรียน ต่างคนก็ต่างดูโทรมมาก เพราะว่าวิ่งอย่างเร็วจี เพื่อให้ถึงชั้นล่างเร็วที่สุด แต่พวกเราก็ต้องเรียนที่นั่นต่อไป มันคือโฮมรูมของพวกเราทำยังไงได้ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงที่โรงเรียนของพวกเรา แล้วใครเคยเจอประสบการณ์ในโรงเรียนแบบสยดสยองแบบนี้บ้าง หากมีสามารถเข้ามาพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ